ปริญ ปริญ TV
ทำอะไรกันคะสองคน เฮ้ยวันนี้แต่งชุดโกโกวา <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นอะไรนะ
ไดโน
ไข่ฟักไข่กันใช่ไหมคะ ไฟไข่แช่น้ำแล้วมันจะฟักเองแล้วก็โตเป็นไดโนเสาร์ นี
แบบแบบนี้ค่ะ
่ ต้องแช่น้ำใช่ไหม
แบบนี้กลายเป็นแบบนี้
โอเคโอ้โหมันโตหกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่เนี่ย
โคตร ใช่ไดโนเสาร์หรือตุ๊กตาเนี่ย
เออเดี๋ยวเราลองมาแช่น้ำดูนะ โอเค เดี๋ยวเราลองแกะหนึ่งชิ้นก่อนเลย
เลย
โอเคค่ะ
เนี่ย
ปินมาถือไว้ปินถือ
แกะเลย นี่ออกมาแล้ว นี่ออกมาก็จะเป็นไข่อย่างเงี้ย ขอดูหน่อยสิ
ไข่นก
ขอดูหน่อยสิ อ๋อ ก็จะแข็งๆนะ มีรูให้น้ำเข้าด้วยนี่ เอายังใส่ยัง อ่ะจุ่มเลย แช่ไปเลยค่ะ แช่ไปเลย
ลอยน้ำด้วย
อ่า นี่
ทำไมฉันละ
ให้น้ำเข้านะคะ เข้าไปในตัวไข่เนี่ย แช่ไว้นานๆเลยเนี่ยใช่ไหม แช่ไว้ทั้งวัน กี่วันนะ
สามวัน
สามวัน
สามวันรอได้เปล่าปิน
รอได้
อ่าฮะ
เฮ้ยตอนแรกมันจะลอยน้ำแต่ตอนนี้มันจมแล้ว
เนี่ย จมแล้วเพราะว่าน้ำเข้าไปแทนที่แล้วไง เข้าไปแทนที่อากาศแล้ว
เพราะว่ามันหนักแล้ว
เออ น้ำแทนแล้ว โอเค แล้วเราทิ้งไว้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกสามวันเรามาเจอกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย นี่ไข่เริ่มร้าวแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้มาดูอีกทีนะ ตอนนี้ตอนเย็นนะคะแช่ไว้ตั้งแต่เช้า
ค่ะ ขอลองจับตรงที่ว้าวหน่อย
ปินทุบเลยทุบเลย
โอเค ไม่ทุบนะ ปีนมันฟักไข่ออกมาแล้วนะ เป็นไดโนเสาร์คอยาว อ่ะปีนวันนี้เรามาดูไข่ไดโนเสาร์ที่เรามาฟักกันนะคะ
มีน้องคางคกด้วยเหรอ
ฮะ
น้องคางคก
นี่มันไดโนเสาร์ไม่ใช่คางคก อันนี้
<laughs> ถ้าตั้งชื่อให้ไง
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์สเตโกซอรัสนะ ถ้าป๊าจะไม่ผิด อ่ะฮะ
น้องนี้
อันนี้จำชื่อพันธุ์เขาไม่ได้อ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะกันนะ
โอเค
อ่าฮะ
กวางจิงโจ้
อ่า นี่ มันก็ตัวนิ่มๆนะ อ่าฮะ
ค่ะ
ที่เราฟักไข่ ใช้เวลาฟักไข่กี่วันนะ
ใส่วัน
สามวันน่ะ
วัน
อ่าฮะ กว่าจะออกมาเงี้ย ตอนแรกนึกว่าตัวใหญ่นะ แต่ก็โอเค มันก็น่ารักนุ่มๆดี บีบๆ เนี่ยเนี่ยนุ่มๆนุ่มๆอ่าฮะ
สบายสบาย
จับแล้วดึงๆมือดีใช่ไหมคะ โอเค
หอมไหม
ไปกินยาง
เป็นกลิ่นยางใช่ไหมคะ อ๋อโอเค เดี๋ยวขอตัวปินปินไปเล่นก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย <laughs> ล่วงไปแล้ว โอเคค่ะได้ตุ๊กตามาเล่นสองตัว
ลงเลย
โอเค บ๊ายบาย
เอาไปผัดกะเพรา
เอ้ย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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง ปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย